วันนี้สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความพอดแคสต์จะมาพูดเรื่องอะไร เชิญรับฟังได้เลยครับ ความเงียบที่ว่ากันว่าทรงพลังที่สุด อาจไม่เท่ากับความเงียบของเอกสารฉบับหนึ่งที่วางอยู่ตรงหน้าคุณ เอกสารที่ดูเรียบง่าย ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ภายในกระดาษแผ่นนั้น กลับบรรจุพลังอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตการเงิน และความสัมพันธ์ทางกฎหมายของคุณเอาไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสกฎหมายพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวทางกฎหมายที่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เปรียบเสมือนหัวใจของการทำนิติกรรมทุกประเภท นั่นก็คือเอกสารทางกฎหมาย ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่คุณกำลังจะซื้อบ้านสักหลัง เซ็นสัญญากู้ยืมเงินก้อนใหญ่ หรือแม้กระทั่งการทำพินัยกรรมเพื่อจัดการทรัพย์สินที่สั่งสมมาทั้งชีวิต สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการทำนิติกรรม และนิติกรรมทุกชนิดก็ต้องการหลักฐานที่หนักแน่น มั่นคง และเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้เกิดผลผูกพันตามกฎหมาย เอกสารเหล่านี้แหละครับ คือหลักฐานสำคัญที่สุดที่จะช่วยยืนยันเจตนา สิทธิ และหน้าที่ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง หลายคนอาจมองว่าเอกสารทางกฎหมายเป็นเรื่องน่าเบื่อ เป็นแค่กระดาษหนาๆที่เต็มไปด้วยศัพท์แสงยากๆดูซับซ้อนและน่าปวดหัว แต่ความจริงแล้ว ความสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนหน้ากระดาษ หรือความหรูหราของการพิมพ์เลยครับ แต่มันอยู่ที่ถ้อยคำที่ถูกบรรจงเขียนลงไปต่างหาก ทุกตัวอักษร ทุกวรรคตอน ทุกเครื่องหมายจุลภาค มีความหมาย มีผลทางกฎหมาย และมีพลังในการสร้างหรือทำลายความมั่นคงในชีวิตของคุณได้เลยทีเดียว การร่างเอกสารอย่างรอบคอบและถูกต้องตามหลักเกณฑ์ทางกฎหมาย จึงเปรียบเสมือนปราการด่านแรกในการปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของเรา ถ้าเปรียบกับสนามรบ เอกสารที่ดีก็เหมือนเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด หากเอกสารมีช่องโหว่ มีความคลุมเครือ หรือมีข้อผิดพลาดแม้แต่เพียงเล็กน้อย ช่องโหว่นั้นก็จะกลายเป็นประตูเปิดให้เกิดข้อพิพาททางกฎหมายที่ซับซ้อนตามมา ซึ่งแน่นอนว่าข้อพิพาทเหล่านี้มักจะใช้เวลานาน ใช้พลังงาน และใช้ค่าใช้จ่ายมหาศาลในการแก้ไข บางครั้งอาจต้องแลกมากับการสูญเสียที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ ลองดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในสัญญาซื้อขายที่ดินหากมีการระบุเลขที่โฉนดผิดไปเพียงตัวเดียว หรือระบุชื่อคู่สัญญาผิดแม้แต่ตัวอักษรเดียว เอกสารฉบับนั้นอาจตกเป็นโมฆะ หรืออย่างน้อยก็ก่อให้เกิดปัญหาในการบังคับใช้ตามมาทันที หรือในกรณีของสัญญากู้ยืมเงิน หากเงื่อนไขการชำระเงินไม่ชัดเจนกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดไปจากที่กฎหมายกำหนด หรือไม่ระบุระยะเวลาที่แน่นอนในการคืนเงิน สิ่งเหล่านี้ก็พร้อมที่จะนำไปสู่การฟ้องร้องและโต้แย้งในชั้นศาลได้ในภายหลัง ดังนั้นการทำความเข้าใจในเนื้อหาสาระและผลทางกฎหมายของเอกสารที่เรากำลังจะลงนาม จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรประมาทเป็นอันขาดคำว่าเชื่อใจกัน หรือเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่สามารถใช้ได้ในโลกของกฎหมายครับ เพราะเมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นมา สิ่งเดียวที่ศาลจะพิจารณาคือ ลายลักษณ์อักษรที่ปรากฏอยู่ในเอกสารฉบับนั้น การลงนามโดยไม่อ่าน หรืออ่านอย่างลวกๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับการเซ็นเช็คเปล่าให้ผู้อื่นนำไปกรอกจำนวนเงินตามใจชอบ มันคือความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่น้อย คุณผู้ฟังครับ ถ้าจะให้เจาะลึกไปในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มักถูกมองข้าม เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ครับ อย่างแรกคือชื่อคู่สัญญา ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าชื่อ นามสกุล หรือชื่อบริษัทที่ระบุในเอกสารนั้น ถูกต้องตรงกับบัตรประชาชน หรือหนังสือรับรองบริษัททุกประการ ถ้าเป็นนิติบุคคล ก็ต้องตรวจสอบอำนาจในการลงนามของผู้ที่มาเซ็นสัญญาด้วยว่า เขามีอำนาจผูกพันบริษัทได้จริงหรือไม่ ประการที่ 2 คือ ความชัดเจนของข้อตกลงและเงื่อนไข ข้อความในสัญญาทุกข้อต้องมีความชัดเจน ไม่กำกวม ไม่เปิดช่องให้ตีความได้หลายทาง ควรใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมา และครอบคลุมทุกประเด็นที่ตกลงกันไว้ โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขการชำระเงิน และระยะเวลาที่กำหนด ต้องระบุให้ละเอียดว่าจะจ่ายเมื่อไหร่ จ่ายอย่างไร จ่ายที่ไหน และถ้าผิดนัดจะมีผลอย่างไร รวมทั้งบทปรับ หรือค่าเสียหายหากมีการผิดสัญญาเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการตรวจสอบความสมบูรณ์และบังคับใช้ได้ของเอกสาร ซึ่งหมายถึงว่าเอกสารนั้นต้องจัดทำขึ้นตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด เช่น พินัยกรรมบางประเภทต้องมีพยานตามจำนวนที่กฎหมายกำหนด สัญญาบางชนิดต้องมีการจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าหน้าที่ เป็นต้น หากขาดหลักเกณฑ์เหล่านี้ไป แม้ข้อความในสัญญาจะดูดีเพียงใด เอกสารนั้นก็อาจไม่มีผลทางกฎหมายได้ ดังนั้น ทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดก่อนการลงนามในเอกสารสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่มีมูลค่าสูง หรือเอกสารที่มีผลผูกพันระยะยาว คือการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมาย ทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายมืออาชีพ จะช่วยตรวจสอบความถูกต้อง ครบถ้วนและความเป็นธรรมของเอกสารให้คุณได้ พวกเขาจะมองเห็นช่องโหว่ที่คุณอาจมองข้ามไป และช่วยปรับปรุงแก้ไขถ้อยคำให้รัดกุม เพื่อให้มั่นใจว่าเอกสารนั้นถูกต้องตามเจตนารมณ์ของคุณอย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุดคือ สามารถปกป้องผลประโยชน์ของคุณได้อย่างสมบูรณ์ในทุกสถานการณ์ ค่าใช้จ่ายในการปรึกษาทนายความเพียงเล็กน้อยนั้น ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง เมื่อเทียบกับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากเอกสารที่มีปัญหา นอกจากนี้นอกจากเรื่องการจัดทำแล้ว การจัดการเอกสารอย่างเป็นระบบและการเก็บรักษาก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เอกสารต้นแบบที่มีลายเซ็นจริง ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่สุด ควรเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เป็นระเบียบ และสามารถเข้าถึงได้ง่ายเมื่อต้องการใช้ ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟ ตู้เก็บเอกสารที่ล็อกอย่างดี หรือแม้กระทั่งการทำสำเนาอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการเข้ารหัสและสำรองข้อมูลไว้ การหายไปของเอกสารสำคัญในยามจำเป็น อาจทำให้คุณเสียโอกาส หรือเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีไปได้อย่างน่าเสียดาย ลองพิจารณาเรื่องของการเก็บรักษาไว้ในระยะยาวด้วยนะครับ เอกสารทางกฎหมายบางประเภท เช่นโฉนดที่ดิน สัญญาซื้อขาย หรือพินัยกรรม ควรเก็บรักษาไว้ตลอดไป หรือจนกว่าจะมีการทำนิติกรรมใหม่มาแทนที่ ส่วนเอกสารอื่นๆ ก็ควรทราบอายุความที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บรักษา การจัดการที่ดีตั้งแต่ต้น จะช่วยให้ชีวิตของคุณราบรื่น และลดความเครียดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สรุปได้ว่าคุณผู้ฟังครับ เอกสารทางกฎหมายไม่ใช่เพียงแค่กระดาษ แต่เป็นเครื่องมือที่มีอานุภาพในการกำหนดสิทธิและหน้าที่ของเราอย่างแท้จริง มันคือสะพานเชื่อมระหว่างเจตนาทางใจ กับการบังคับใช้ทางกฎหมาย การทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเนื้อหา การจัดทำอย่างพิถีพิถันไม่ให้มีข้อผิดพลาด และการเก็บรักษาอย่างยอดเยี่ยม จึงเป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตภายใต้กรอบของกฎหมายอย่างราบรื่นและปลอดภัย อย่ามองข้ามพลังของลายลักษณ์อักษรที่เงียบเชียบเหล่านี้ครับ เพราะความมั่นคงทางกฎหมายของคุณ เริ่มต้นจากความใส่ใจในเอกสารเพียงฉบับเดียว ที่เราอาจมองข้ามไปได้ การให้ความสำคัญในรายละเอียดในเอกสารกฎหมาย คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต จงอ่าน จงทำความเข้าใจ จงถามเมื่อสงสัย และจงปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนลงนามเสมอ เพราะเอกสารที่ดีคือหลักฐานที่ดีที่สุด ที่จะช่วยยืนยันความชอบธรรมของคุณได้เสมอเมื่อถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง วันนี้รายการถอดรหัสกฎหมายต้องขอลาไปก่อน แต่ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านกลับไปทบทวนเอกสารสำคัญที่อยู่ในมือตอนนี้ครับ และคุณจะรู้ว่าบางครั้งพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ซ่อนอยู่ในกระดาษแผ่นเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยถ้อยคำเหล่านั้นนั่นเองครับ สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกัน สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามากดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์จันทศิษฐ์ทนายความ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันแน่นอนครับ